สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Pimnipa Loekprathanchai นะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใส่หมายเลขหน้าให้กับไฟล์ Microsoft Excel ที่เราต้องการนะคะ โดยการเริ่มต้นที่เราจะเปิดไฟล์ Microsoft Excel ตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะไปที่แท็บเมนูด้านบนค่ะ เราจะเลือกแทรกนะคะ จากนั้นไปที่หัวกระดาษและท้ายกระดาษค่ะ จากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราไปเลือกหมายเลขหน้าค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้หมายเลขหน้าค่ะ เมื่อเพื่อนๆเห็นว่ามันขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้เราลองคลิกในพื้นที่ที่ไม่ใช่ส่วนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้หมายเลขหน้าตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่อยากให้หมายเลขหน้านะคะอยู่ด้านบน เราก็จะมาคลิกตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปเลือกที่ท้ายกระดาษนะคะ เราจะเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะว่าจะให้หน้าตาของหมายเลขหน้าเรานะคะเป็นยังไงค่ะ บางคนนะคะชอบให้หมายเลขหน้าอยู่ด้านบน เราก็จะเอาไว้แบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้หมายเลขหน้าในเอกสารที่เราต้องการแล้วค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะคะ สามารถ